เครือข่ายผู้ผลิตข่าวจังหวัดสตูล เยียวยาเพื่อนนักข่าวที่ประสบภัยน้ำท่วม ขณะหลายพื้นที่เร่งให้ความช่วยเหลือ จากสถานการณ์น้ำท่วมติดต่อกันหลายวัน หลายพื้นที่ได้รับผลกระทบเป็นวงกว้าง โดยหนึ่งในนั้นเป็นผู้สื่อข่าวด้วย เพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์สร้างกำลังใจและดูแลครอบครัวผู้สื่อข่าวด้วยกัน นางสาวพัชรีเกิดพรหมประธานเครือข่ายผู้ผลิตข่าวสตูล พร้อมด้วย นาวาโทธนภูมิประทีปผู้บังคับหน่วยปฏิบัติการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งที่ 452 มอบหมายให้เรือโทสุโพธทองย้อย รองผู้บังคับหน่วย เรือหลวงมันนอก เรือปฏิบัติการทัพเรือภาคที่ 3 และกำลังพลชุดจิตอาสา ได้นำข้าวสารอาหารแห้ง น้ำดื่มสะอาด และยารักษาโรค พร้อมทีมหมอทหารเรือดูแลตรวจสุขภาพเยียวยาคนในครอบครัวผู้สื่อข่าวด้วยกัน สร้างรอยยิ้มอิ่มใจให้กับผู้ประสบภัยในครั้งนี้ ขณะที่ตำบลละงูได้รับผลกระทบรวมกว่า 8 หมู่บ้าน ทั้งโซนบกและโซนทะเล ในพื้นที่หมู่บ้านติดริมฝั่งคลองละงูได้แก่ หมู่ที่ 3 หมู่ที่ 5 หมู่ที่ 9 หมู่ที่ 11 และหมู่ที่ 13 ในส่วนนี้จะได้รับผลกระทบจากน้ำล้นตลิ่งในคลองละงู และเป็นพื้นที่รับน้ำจากอำเภอมะนัง ทำให้น้ำเพิ่มปริมาณขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่งผลกระทบกินพื้นที่ 100% ในโซนฝั่งทะเลได้แก่หมู่ที่ 1 หมู่ที่ 2 หมู่ที่ 14 ซึ่งในส่วนนี้จะได้รับผลกระทบจากคลื่นลมกรรโชกแรง ทำให้ถนนตัดขาดพังเสียหาย และมีพื้นที่น้ำท่วมขังรวมกว่า 30 หลังคาเรือน ทางองค์การบริหารส่วนตำบลละงูโดยนายจำรัดห้องสาย นายก ได้สั่งการเร่งด่วนให้เจ้าหน้าที่เข้าพื้นที่เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชน เบื้องต้นได้มีการแจกจ่ายน้ำดื่มสะอาดและเยียวยา ในส่วนบ้านเรือนพังเสียหายจากพายุลมแรง ได้มอบวัสดุมุงหลังคาเพื่อเยียวยาบรรเทาความเดือดร้อน ขณะที่นางสำลีลัคนาวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกำแพง พร้อมหน่วยปฏิบัติการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งที่ 452 และผู้นำท้องที่กำนันตำบลกำแพง สมาชิกสภาอบต.กำแพง คณะบริหาร แบ่งทีมช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม มอบถุงยังชีพสิ่งของอุปโภคและบริโภค แก่ผู้ประสบภัยในพื้นที่หมู่ 4 บ้านคนใหญ่ หมู่ 5 บ้านปีใหญ่ หมู่ 7 บ้านโกตา และหมู่ 10 บ้านปากปิง ด้านอบต.ฉลุงความเดือดร้อนเสียหาย 14 หมู่บ้านกว่า 2,000 ครัวเรือน ต้นไม้ล้ม พายุพัด ไฟดับ แจกถุงยังชีพเบื้องต้นจากอบต.ฉลุง อำเภอเมืองสตูล
ทางเข้าบ้านหัวเขาค่ะ
อบจ.สตูล รวม 3,521 ถุง มีชาวบ้านในพื้นที่ร่วมบริจาค อาหารแห้ง น้ำ และทำอาหารช่วยผู้ประสบภัยด้วย ขณะที่เขตเทศบาลตำบลคลองขุด ซึ่งเป็นพื้นที่ได้รับน้ำก่อนลงทะเล ได้รับผลกระทบ 7 หมู่บ้าน 231 ครัวเรือน นายกเทศมนตรีตำบลคลองขุด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เร่งนำถุงยังชีพไปช่วยเหลือเพื่อบรรเทาทุกข์ถึงบ้าน
ตรงนี้คือจะเป็นซอย
ทั้งนี้ทางศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดสตูลได้รายงานสถานการณ์อุทกภัยและวาตภัย ข้อมูลณวันที่ 19 กันยายน 2567 เกิดอุทกภัยและวาตภัยตั้งแต่วันที่ 15 กันยายน 2567 ในพื้นที่ 7 อำเภอได้แก่ อำเภอควนโดน อำเภอเมืองสตูล อำเภอท่าแพ อำเภอมะนัง อำเภอละงู อำเภอควนกาหลง และอำเภอทุ่งหว้า อุทกภัยจำนวน 7 อำเภอ 22 ตำบล 156 หมู่บ้าน 5,943 ครัวเรือน ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต พร้อมกันนี้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสตูล ยังได้แจ้งเตือนเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และคลื่นลมแรง ระหว่างวันที่ 17 ถึง 22 กันยายน 2567 ทั้งนี้เนื่องจากมีฝนตกหนักต่อเนื่อง ทำให้ชั้นดินอุ้มน้ำไว้มาก อาจส่งผลให้เกิดดินถล่มได้ จึงขอให้ทุกพื้นที่เฝ้าระวังสถานการณ์ดินถล่ม โดยเฉพาะในอำเภอทุ่งหว้า อำเภอควนกาหลง อำเภอมะนัง และอำเภอละงู อย่าลืมกดติดตามส่องใต้นิวทุกช่องทาง แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารจังหวัดสตูลส่องใต้นิวรายงาน